สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโมโนแม็กซ์นำท่านผู้ชมไปที่ ยามากาตะอินเพ็กซ์ซากาตะอารีนานะครับ ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลใน รายการ เอส วี League ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เป็นนัดแรก ของฤดูกาลสำหรับทั้งสองทีมนะครับ โดยที่เมื่อวานนี้ก็มีการแข่งขัน ซึ่งเป็นนัดเปิดฤดูกาลไปแล้วสองคู่ด้วยกันนะครับ นี่มีสามผู้เล่นของทีมชาติไทยอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะครับดุลพรสินโพหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสิบแปดอัจฉรพรคงยศและก็หมายเลขยี่สิบเก้าวิมรัตนพันธ์ ก็เป็นแอสเทโมฮะ เสิร์ฟก่อนนะครับ เมรุโมอิชิมุริครับยกบอลไปด้านหลังนะครับ ให้กับทาง วาคิซุมิคาโฮครับ อัชราพรรับบอลเสิร์ฟดีจริงไหลมาให้กับวิมลรัตน์ขึ้นตีลูกนี้ใส่บล็อกของทางแอสเทโมครับ เป็นแต้ม เล่นบอลสั้นหน้าแต่ว่า ตีไม่จมอัชรพร ได้ขึ้นตีอีกครั้งหนึ่งยังรับขึ้นไปได้ครับคุรตะ แล้วจังหวะขึ้นตีของโอซานิติดบล็อก ยังรับขึ้นไปได้ ขึ้นตีคราวนี้ตีเปิดใส่บล็อกอีกครั้งหนึ่งครับวากิซุมิ เสิร์ฟมารับแล้ว เมรุโมะครับให้มาที่อัชรพรขึ้นตีลูกนี้ ยอดเยี่ยมครับ เสิร์ฟโดยมิวโกะโอซานิฮะ โอซานิเสิร์ฟหนักมา รับลูกนี้ยังตามเก็บมาได้ครับวาคิซุมิ ต้องโยนข้ามมาก่อนครับ อารามาเระแล้ว จังหวะให้บอลสั้นของเซนะซากิ ขึ้นตี เหนือบล็อกแล้วครับเรเน่บัตเลอร์ อิชิโมริให้วิมลรัตน์ตีอัดใส่บล็อก ได้แต้มต่อเนื่องเลยครับ เสิร์ฟของอารามาเระลงมาแล้วนะครับ รุนพรสินโพฮะ รุนพรเสิร์ฟมาที่โอซานาอิแล้วทาคามะขึ้นตีลูกนี้ ว่าตีใส่มุมตรงนะครับ เสิร์ฟลูกนี้มาแล้วเมรุโมให้อัชราพรขึ้นตีอัดใส่บล็อก บอลหลุดออกนอกสนามไปครับ เออขึ้นไปแล้วไม่ได้ตีทันทีเลยนะครับอัชราพร ขึ้นไปแล้วมีง้างรอนิดหนึ่งครับก่อนที่จะเลือกใส่มุมตรงนะครับ ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเสิร์ฟหนักๆมาอัจฉรพรรับและข้ามมือของเมรุโมะด้วยยกมาหัวเสา จังหวะนี้ตีไม่จมนะครับอามิกะรับได้อืมเซตมาเข้าเน็ตไปนิดหนึ่งตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ เม แล้วมาให้กับเมแมคเคนซี่เมขึ้นตีก็ไม่ถนัดเหมือนกัน ให้มาที่ทางวาคิซุมิเองก็ตีติดบล็อก มาที่โยชิมุระก็ไม่ถนัดเลยครับอาครับต้องแก้ข้ามมาก่อนครับโทคุโมโตะ เมรุโมะเลือกให้อัชราพร ก็ไปติดทากามะครับ ให้มาที่แมคเคนซี่เมยังรับได้อยู่อารามาเระให้มาที่โยชิมุระตีใส่บล็อกอาครับได้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เปลี่ยนไปหัวเสาด้านหลังโน่นครับให้ไปที่วาคิซุมิครับ ตีฉีกตรงนี้ลงมาได้สวยฮะ ดูครับว่าเมรุโมะจะเลือกแบบไหนอัจฉรพรรับบอลเสิร์ฟเข้ามือด้วยแล้วเลือกไหลไปยาวๆให้กับวิมลรัตน์ ตีไปติดบล็อกของทางแมคเคนซี่เมย์นะครับอาครับแมคเคนซี่เมย์ขึ้นตีไม่ถนัดเหมือนกันอัจฉรพรรับได้เมรุโมะเลือกให้เล่นจากสามเมตรหลังครับโอ้โหแล้วอัจฉรพรครับ ขึ้นตีอัดใส่ทาคามะ เป็นแต้มและก็ทำให้ทีมนั้นเอาชนะไปได้ในเซตแรกครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยกมือขอโทษทาคามะด้วยครับ อัจฉรพรคงยศ ตีอัดไปใส่ตัวของคารุมิทาคามะ เสิร์ฟ คะแนนแรกในเซตนี้ปู้เสิร์ฟดีฮะ อัจฉรพร ขยับเหมือนคิดว่าจะออกครับ นี่ครับมีทาง โยชิมุระ บอลเสิร์ฟของแอสเทโมอู้เสิร์ฟหนักมาแต่อัจฉรพรรับดีๆ แล้วหัวเสาคนนี้ก็ตีไม่หนักนะครับโยชิมุระ ลุกจากสามเมตรครับอ่ายังรับได้อยู่แล้วเมรุโมะให้ตีผิดจังหวะไปอีกครับจะให้ลุกจากสามเมตรครับอัจฉรพรแล้วหัวเสาคราวนี้อัจฉรพรยังรับได้ครับแมคเคนซี่เมย์ขึ้นตีมุมตรงดักได้ดีอัจฉรพรคราวนี้โอ้โหให้บัตเลอร์ตี ไปโดนบล็อกครับวิมลรัตน์จะเสิร์ฟ อีกแต้มหนึ่ง เสิร์ฟลูกมาตำแหน่งเดิมครับ ไซกะมาที่แมคเคนซี่เมย์ครั้งหนึ่งติดบล็อกวิมลรัตน์รับขึ้นมาได้ เมรุโมะให้อัจฉรพรตีมุมฉีกเข้ามาแมคเคนซี่เมย์รับได้เหมือนกันแล้วลุกกลับจังหวะนี้ก็ยังรับได้นะครับอัจฉรพร ลูกนี้ เลือกที่จะตีเปิดนะครับ คือไม่ไม่มีจังหวะ ให้ได้ มีรันเวย์วิ่งครับ มาครับเสิร์ฟมาครับ ทางไซกะแล้วบอลสั้นจังหวะนี้ซินดี้ตีติดบล็อกเอาใหม่มารุโมะให้มาที่อัจฉรพรตีแบบปั่นๆมาแล้วก็ ลงถึงพื้นไปแล้วด้วยครับโทกุโมโตะเข้าไปช้าไปหน่อยครับ ดูนะจังหวะขึ้นตีแบบปั่นบอลของอัจฉรพรน้ำหนักดีมากครับ เสิร์ฟมาวิมลรัตน์รับได้ดีครับแล้วคุรุโมะไหลมาให้สั้นๆเลยครับ เนรุโมะวิมลรัตน์ตีลูกนี้สบายเลย จะเสิร์ฟให้กับอารามาเร่ครับเสิร์ฟไม่แรงเหมือนกันครับมากิซิเมะต้องแก้ อาครับ ทางโยชิมุระให้มาแล้วจังหวะนี้วาคาอิซามิก็ตีลูกนี้ได้เป็นแต้มอีกเหมือนเหมือนกันนะครับ เสิร์ฟมาคราวนี้ โทกุโมโตะรับได้แล้วหัวเสาลูกนี้ติดบล็อกอาครับ เมรุโมะเลือกให้มาที่อัชรพรตีอัดใส่บล็อกไป โทกุโมโตะรับได้แล้วคราวนี้แมคเคนซิเมตี เสิร์ฟสามครั้งแล้วครับอัชรพรรับได้ดีแล้วยกมาหัวเสาด้านหลังให้ทาง วาคิซุมิขึ้นตีแมคเคนซิเมรับมาได้แล้วอัตซา แก้ไขข้ามมาให้อัชรพรเองก็ไม่ถึงกับดีแต่ว่าโอ้โหตีแก้ไขตรงนี้ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วจังหวะขึ้นตีของโอนาซาอิก็ ยังรับขึ้นมาได้ครับให้อัชรพรจากสามเมตร บล็อกเขาขึ้นไปรอเลยครับ เนรุโบะให้เล่นบอลสั้น เรียบร้อยครับซินดี้ ยี่สิบสี่สิบแปด นะครับเสิร์ฟมาอ้าวรับบอลแรกไม่ดีโยชิมุระล้นข้ามไปแล้วก็เสร็จเลยครับ เรเน่บัตเลอร์ กดลูกนี้ เป็นแต้มครับทำให้เอสเตโม พลิกกลับมาเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ครับในเซตที่สองเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับ แมคเคนซิเมเสิร์ฟลูกม้วนลงมาดีเมรุโมะให้อัชราพรขึ้นตีติดบล็อกครับอืม เสิร์ฟที่มาจังหวะนี้อาครับรับเข้ามือเมรุโมะด้วยสามเมตรกลางอีกครั้งหนึ่งด้วยอัชราพรก็ยังรับไม่ได้นะโทกุโมโตะแล้วก็จังหวะนี้ตีฉีกเข้าด้านในเป็นแต้มนะครับ จังหวะขึ้นตีบอลของโอซานิ ดูครับยิงมาให้ลูกนี้เข้าตีบอลเร็วเลยฮะ ที่เป็นตัวตีบอลทำแต้มแล้วจังหวะนี้วิมลรัตน์ขึ้นตีติดบล็อกครับจังหวะบอลไหลสั้นๆแล้ววาคาอิซุมิขึ้นตีมารับได้ครับไซกะ เมรุโมะให้อัชรพรสามเมตรกลางอีกครั้งหนึ่งก็ยังรับมาได้ครับทาคามะเอาสนาอิตีอัด อัชราพรวิมลรัตน์แล้วก็ดลพร อยู่ในสนามแดนหน้า ไซกะให้มาหยอดหลังบล็อกครับโอซานิ แล้วคราวนี้ ทาง นานาเซครับ เปลี่ยนเป็นรามาเระครับเสิร์ฟโดยวิมลรัตน์ วิมลรัตน์เสิร์ฟลูกม้วนมาทาคามะรับได้แล้วให้มาจังหวะนี้บล็อก แรงไปนิดเดียวครับ ทาคามะรับบอลเสิร์ฟไม่ดีโอ้โหแต่ว่าจังหวะตีบอลเสิร์ฟจังหวะนี้อาครับ เมรุโมะให้มาที่อัชรพรหยอดหลังบล็อกสวยงาม เสิร์ฟไม่ถึงกันหนักมากอาครับรับขึ้นมาได้โอ้โหแต่จังหวะตีเลือกตีเปิดนะครับ อัจฉรพรรับบอลเสิร์ฟดีจริงเมรุโมะให้มาที่ทางนัตสึครับขึ้นตีตรงนี้เป็นแต้ม วาคาอิซุมิเสิร์ฟหนักมายังรับได้อยู่ไซกะให้โอนาซิ สกิเสิร์ฟมาครับ เมรุโมะให้จังหวะตีก็โดนไม่ถนัดเท่าไหร่ครับนัตสึ อาครับอีกครั้งหนึ่ง เมรุโมะให้มาที่นัตสึโอ้ลูกนี้ต้องแก้ไขครับโดนกดบล็อกออกมายังดีครับยังเอาขึ้นไปได้ครับมาโฮทานากะเลือกไปที่โอนาซิ ยังรับขึ้นมาได้ครับชาวทานากะ อัชรพรให้มาตีติดบล็อกนะครับทางนัตสึแล้วลูกนี้บัตเลอร์กดยังไม่จมนัตสึลูกตีเลือกตีอัดใส่บล็อก แล้วบอลไปโดนชอนโอคาเบะออกครับ นี่ครับกดมาลูกนี้เกือบไปเหมือนกันเลยครับอารามาเระ ยี่สิบแปดปีแล้วนะโอซานาอิโอ้โหเสิร์ฟหนักมา อาครับเมรุโมะให้ลุกจากสามเมตรกลางอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ยังติดบล็อกครับ นัตสึคาวาซุริฮะ ขึ้นตีไปแล้ว เจอบัตเลอร์กดหายเลยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ เสิร์ฟต่อเนื่องครับ เป็น set point ได้ไหมมาที่เดิมครับวากิซุมิรับแล้วให้มาที่อัชรพรตีอัดใส่บล็อกแล้วเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ฮะ วิมลรัตน์จะเสิร์ฟ สิบสี่ต่อยี่สิบสาม เสิร์ฟมาโอซานิรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โทกุโมโตะตามไปเก็บมาได้ โอซานิ โยนข้ามมาก่อนครับอัชรพรเน้นเน้นครับเมรุโมะให้กลับมาที่อัชรพรขึ้นตีไม่ถนัดครับเพราะมันห่างเน็ตนะฮะ แล้วมาที่แมคเคนซี่เมตีวางมาครับวากิซุมิรับได้เมรุโมะให้อัชรพรขึ้นตีใส่มุมตรงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอซานิ เสิร์ฟวางมาครับแล้วจังหวะนี้ ซากิให้มาโล่งๆเลยครับ อ่าครับ set point อัชรพรตีติดบล็อก เมรุโมะเลือกให้ลุกจากสามเมตรหลังครับ วากิซุมิขึ้นตีมา โอซานิรับขึ้นมาได้แล้วก็เป็นแมคเคนซี่เมย์ครับ ขึ้นมาตีวางไปด้านแดนหลังนะครับ แล้วก็ทำให้ปิดเซตได้สำเร็จครับ อัชรพรก็ยังรับบอลเสิร์ฟได้ดีฮะมาที่อัชรพรก็ยังลึกเกินไปครับเนี่ยครับปัญหาของ อารามาเระคือบอลจากเมรุโมะตัวเซตนี่แหละครับแล้วลอยหน้าเน็ตตรงจังหวะนี้ ตีไม่จมครับซาโตะ เมรุโมะให้อัชรพรเนี่ยครับมันต้องมาแบบนี้ครับตัวตีที่จะตีได้สบายใจฮะ อัชรพร ตีหลบเข้าในสวยมาก ดูครับ แต่ไม่ได้อยู่ในสนามในช่วงนี้ครับเมรุโมะให้มาขึ้นตีเปิดใส่บล็อกได้ครับโยชิมุระ อารามาเระยามากาตะ อ่าครับยังรับได้ดีนะโทคุโมโตะ แล้วจังหวะขึ้นตีของโอซานาอิดูครับจริงมีผ่อนนะฮะ ผ่อนน้ำหนักตีหลบเข้าด้านในฮะ โดนมือบล็อกของอารามาเระแต่ว่า น้ำหนักมัน เสิร์ฟหนักอยู่แล้วครับโอซานิ มาโครับบอลเสิร์ฟได้แล้วจังหวะนี้เล่นบอลวางไปหลังนะครับ เสิร์ฟที่มาที่ทางมาโคทนากะ อัชรพรตีมาลูกนี้แม็กซิเมรับได้แล้วไซกะ เล่นจังหวะสองครับไม่หลงนะครับรับมาแล้วสวนด้วยสามเมตรหลังนะครับโดยทางวาคิซุมิก็ยังรับขึ้นมาได้นะครับ อัสเทโมอาครับดูเมรุโมะหันไปมองแล้วเลือกให้มาที่อัชราพรครับโอ้โหลูกนี้ตีผ่านบล็อกได้สวยครับ สโตเสิร์ฟลูกพุ่ง อาครับต้องแก้อัชราพรตีแก้จากสามเมตรแม็กซิเมรับได้ ไซกะให้ทาคามะ หยอดมาก็ยังรับได้แล้วอัชราพรก็ต้องแก้เหมือนกันจังหวะนี้บัตเลอร์เอาข้ามาแล้วอัชรพรให้มาที่โมเรโมะแล้วสามเมตรจังหวะตีหัวเสามันก็ชิดเน็ตเกินฮะติดบล็อกแม็กเคนซี่เมมาจากสามเมตรกลางเลย ซินดี้เอนดิกเว่ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วคุโมโตะเองก็รับบอลเสิร์ฟได้ดีอาครับยมรัตยังเอาบอลลอยขึ้นไปได้เมโรให้มา โย ชิมุระเองก็ตีไม่ถนัดครับ อนาสอิขึ้นตีติดบล็อกครับมา น่าจะเป็นวิมลรัตน์เนี่ยครับที่บล็อกได้ ดูครับ อัชรพรก็ไป ยินดีกับน้องครับ ด้วยรับล้นค่ามาแล้วครับ แล้วคราวนี้เป็นแมคเคนซี่เมตีไม่จมอัชราพรได้ตีติดบล็อก ไซกะให้มาจังหวะนี้ ไซกะเสิร์ฟอุ้ยพลิกเน็ตอีกด้วย แล้วดูครับนานาเซยกมาให้กับอัชรพรขึ้นตี เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับตีมุมตรงนะครับตีเข้าใส่บล็อก ยังไม่จบนะฮะ match point ฮะ ดนพรเสิร์ฟมา แมคเคนซี่เมรับได้แล้ววนขึ้นมาตีเองเรียบร้อยเลยครับ กลายเป็นแอสเทโมฮะ เอาชนะไปได้ ในเซตที่สี่ เอาชนะไป สามต่อหนึ่งเซตครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ลาท่านผู้ชมด้วยอะไรเพียงที่นี้ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ